โอเคครับ หลังจากที่พนักงานใหม่ทุกท่านเนาะได้ลองวิธีการนะครับบวกลบเลขไปแล้วเนาะซึ่งพี่ทำมาเป็นคอร์สตัวอย่างนะครับ ให้เรารู้วิธีการใช้งานระบบ training หรือระบบโรงเรียนนะครับ ของเว็บไซต์ของบริษัทนะครับคราวนี้เนี่ยขั้นต่อไปเราจะทำอะไรนะครับ ก็คือสำหรับพนักงานใหม่ทุกคนนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำนะครับ ก็คือให้เราเข้าบทเรียนปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ ในนั้นจะสอนให้เรารู้เกี่ยวกับบริษัทของเรานะครับ กฎเกณฑ์การทำงานนะครับวันลาสิทธิ์ต่างๆนะครับ รวมถึงการลงบันทึกเวลาไม่ว่าจะทำงานที่ออฟฟิศหรือทำงาน work from home นะครับ แล้วก็บอกให้รู้ว่าบริษัทเรามีทีมอะไรบ้างนะครับ มีความเป็นมาอย่างไงนะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานใหม่ทุกคนมีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มเรียนรู้ที่บทเรียนแรกเลยคือปฐมนิเทศพนักงานใหม่นะครับ ซึ่งก็หวังว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใช้เครื่องมือการเรียนรู้นะครับของบริษัทเป็นละจากการผ่านคอร์สการสอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเริ่มและเข้าใจ และก็เรียนรู้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ